สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญจะพามาชมนิสสัน New Almera V สีแดงนะคะ แต่งสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ไปชมรถกันค่ะ คันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งนะคะเป็นชุดแต่ง Amotriz ทรง Lumga นะคะ ชุดแต่งจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงของตัวรถนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลย สำหรับล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานทำสีดำเงา ให้ดูดุนะคะ ตัดกับสีของตัวรถ แล้วก็เข้ากับชุดแต่งด้วยค่ะ มีเพจคำว่า Amotriz ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงค่ะ ภายในนะคะ คันนี้ทำเบาะหนังสีเทาเดินด้ายสีไวน์แดงนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะคอนโซลหน้าลูกค้าทำเป็นสีไวน์แดงค่ะ ไปชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์ทรงแนบนะคะ สีดำเงา สเกิร์ตด้านหลังนะคะ เป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีล้ออ่าท่อหลอกให้ด้วยนะคะ สามท่อแบบนี้นะคะ คันนี้ดูสวยดุมากเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังตัดสินใจซื้อ New Almera อยู่นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาเบญได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ให้เบญด้วยนะคะ พิมพ์ว่าเบญนิสสันนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ